บักลาตัวนี้ควายชื่อหยังลูก ตัวนี้ควายชื่อหยังลูก
ครับ ชื่อ อ่า เพชร
เพชรหยังเกาะ
เพชรภูพานครับ
เพชรภูพาน จักปีแล้วครับเนี่ย
สามปีครับ
สามปี ได้เอาเข้าประกวดบ่ครับ
ได้ครับ
อ๋อ ได้ได้เอาเข้าประกวดอยู่แม่นบ่ ได้ ตอนนี้เอาเข้าประกวดไปค่ะ
ยังครับ
โอ้ล้อล้อเข้าประกวดเตี่ยอ๋อ จะเข้าประกวดมื้อใดครับเนี่ยมื้อนี้บ่
มื้อนี้ครับกับมื้ออื่นครับ
อ๋อสองมื้อ อ๋อ ตัวนี้เคยประกวดใส่มาก่อนบ่
เคยครับ อยู่ครั้งหนึ่ง หนองวัวซอครับ
อ๋อ หนองวัวซอเคยได้รางวัลบ่ครับ
บ่เคยครับ
อ๋อ จ้ะ แล้วสูงเท่าใดลูก
สูงร้อยห้าสิบกว่านี่
ร้อยห้าสิบกว่า แม่นแม่นชื่อเลานี่ตามเสื้อที่หนูใส่นี่แม่นบ่ครับ อ๋อเนี่ยพี่น้อง อันนี้ก็คือเสื้อ ชื่อเจ้าเพชรภูพาน ควายงามหนองบัวลำพูนบ่ครับ อ๋อ นี่ล่ะค่ะ น้องหลายเป็นเจ้าของควายติลูก
บ่ครับ ลุงครับ
อ๋อ ลุงเป็นเจ้าของควาย อ๋อ บักหลาก็เลยมาอ่านเบิ่งควายให้ลุงแต่ อ๋อ ควายตัวนี้อยู่อำเภอใดลูก
ครับ
อยู่อำเภอใดครับ
อยู่อำเภอหนองศรีครับ
ควายน่ะ
เอ๊ย หนองบัวลำภูครับ
อ๋อ อยู่อำเภอเมืองนี่เตี่ยอ๋อ จ้าพี่น้องกำลังเคี่ยวเอี้ยง หูหูเนาะ อันนี้เป็นควายผู้หรือควายแม่ครับ
ควายผู้ครับ
ควายผู้อ๋อ เจ้าเพชรภูพาน เจ้าเพชรภูพานเป็นลูกของตัวใดครับรู้จักบ่
ลูกของ บิ๊กอุทัยครับ
บิ๊กของ อ๋อ เป็นลูกของบิ๊กอุทัย อ๋อ พี่น้องตอนนี้ เจ้าเพชรภูพานกำลังนอนเขี่ยวเอื้องอยู่จ้ะ ตอนนี้ก็คือกำลังรอเข้าประกวดเนาะ จ้ะ วันนี้ผู้ใดจูงเข้าประกวดลูก ผู้ใดเป็นคนจูงเข้าประกวด
ลุงครับ
ลุงแต่ลุงชื่อหยังครับ
สายหยุดครับ
อ๋อ เลาชื่อเล่นชื่อว่าจั่งใด
สายหยุด
สายหยุด ลุงสายหยุดเตี่ยอ๋อ จ้ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังพักผ่อนอิริยาบถอยู่จ้ะ ควายก่อนที่จะเข้าประกวดเพิ่นก็ต้องได้รับการผ่อนคลายจ้ะ ก็ต้องได้การกิน แล้วก็การพักผ่อน การนอนหลับจ้ะ แล้วก็เคี้ยวเอื้องจ้ะ เพราะว่าถ้าเอาเข้าไปประกวดเลยโดยที่ควายบ่ได้พักผ่อน ควายก็จะมีอาการหงุดหงิดจ้ะ เวลาเข้าประกวดก็จะเดินบ่งามย่างบ่งาม เพราะฉะนั้นการพักผ่อนของควายเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ การพักผ่อนที่ดีจ้ะ แล้วก็เฮ็ดให้ควายนี่มีสุขภาพดีผิวดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจิตใจของควายจะได้แจ่มใสพร้อมพี่น้องจ้ะ นี่แหละจ้ะ อันนี้ก็คือเบื้องหลังเล็กๆน้อยๆก่อนเข้าประกวดนะจ้ะ เวลามีก็มาเก็บ เอ่อ ความน่ารักของควายจ้ะ ก่อนที่จะเข้าประกวดให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ ตัวนี้ก็คือชื่อว่าเจ้าเพชรภูพานจ้ะ แล้วเป็นควายสายสายใดลูกล่ะ
สาย เพชรฟาร์ม
โอ้จ้ะ บักหลาน้อยเคยเลี้ยงควายบ่ลูก
เคยครับ
ติเลี้ยงมาโดนไปครับ
ตั้งแต่เด็กน้อย
ตั้งแต่น้อยๆเลยติอ๋ออยู่บ้านมีควายหลายตัวบ่ลูก
มีครับ
อืม
ยี่สิบกว่าตัว
ติ อันควายไอ้หม้อง ฟาร์มควายอยู่ไกลจากนี่บ่ครับ
ก็ ไกลนิดนึงครับ
ติอืม
อยู่ หนองไผ่สูง
น้องน้องหยังเกาะ
หนองไผ่สูง
หนองหนองไผ่ศูนย์จ้ะเป็นชื่อหมู่บ้านหรือว่าชื่อตำบล
ชื่อตำเอ้ยชื่อตำบล
ชื่อตำบลอ๋อจ้ะพี่น้อง เป็นชื่อตำบลของ อ่าอยู่ อำเภอเมืองหนองบัวลำภูจ้ะ มื้อนี้พี่ละมีกับพาพี่พน้อง มาเบิงความน่าฮักของเจ้าเพชรภูพานจ้ะพี่น้อง ก็เป็นควายตัวหนึ่งที่จะร่วมเข้าประกวดทั้งสองมื้อ ก็จะเข้าประกวดทั้งมื้อวันที่ยี่สิบสองและก็วันที่ยี่สิบสามจ้ะพี่น้องจ้ะ